ชาวบ้านตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ใช้เวลาว่างช่วงหน้าแล้งเก็บลูกยางป่าขาย บริเวณป่าชุมชน นำไปวางขายริมทางค่ะ เพื่อเป็นรายได้เสริมในช่วงหน้าแล้งนี้
ทุกคนจะเข้าในเมืองค่ะ
ตลาดสองข้างทางริมถนนอุบลตระการพื้นที่บ้านยางกระเดา หมู่ 2 ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี จะมีชาวบ้านตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง นำผลไม้ป่าตามฤดูกาลมาแขวนขาย ตามเพิงร้าน ข้างทางเป็นแถวยาว เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริม ซึ่งสามารถสร้างสีสันและดึงดูดลูกค้าที่สัญจรไปมา บนถนนอุบลตระการ ให้จอดรถแวะซื้อไปรับประทาน โดยผลไม้ป่าที่ชาวบ้านนำมาขายในช่วงนี้จะเป็นผลไม้ป่าตามฤดูกาล เช่นลูกยางป่า หรือภาษาอีสานเรียกว่าหมากยางป่า ผลสุกจะมีสีเหลือง เปลือกบาง เนื้อแน่น รสชาติหวานอมเปรี้ยว ส่วนราคาหากเป็นถาดจะอยู่ที่ 20 บาท ส่วนแบบเป็นพวงราคา 40 บาท นอกจากลูกยางป่าแล้วชาวบ้านยังนำสินค้าอื่นๆมาวางขายด้วย อาทิ คอแลน หรือหมากแงว มะม่วงดอกกระเจียว ไข่มดแดง และปลาแห้ง นางสาวอรวีผาผลอายุ 29 ปี ชาวบ้านตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า ในช่วงหน้าแล้งหรือประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี จะเป็นช่วงที่ลูกยางป่าเริ่มสุก ชาวบ้านในพื้นที่จึงไปเก็บลูกยางป่าที่ขึ้นอยู่เองตามธรรมชาติ ภายในป่าชุมชน มาวางขายริมทาง เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว ซึ่งในแต่ละวันจะมีรายได้จากการขายลูกยางป่า และผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ ประมาณ 300 บาท ทั้งนี้หากเปรียบเทียบช่วงเดียวกันระหว่างปีนี้กับปีที่ผ่านมา ถือว่าแตกต่างกันมาก อาจเพราะปีนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงทำให้มีคนเดินทางน้อยลง และทำให้ลูกค้าที่มาซื้อของลดลงตามไปด้วย
ช่วงนี้เพิ่นก็หยุดแหน่ มาแหน่ เพราะว่ามันก็ขายบ่ดีตามสถานการณ์มันนั่นล่ะค่ะ มันขายบ่ดีคือคุปี
อืม
ตามเพิ่นก็มีโรคมีหยังเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยจอดซื้อหั้นนะค่ะ
แล้วทุกปีเป็นแนวใดค่ะ
เราก็ มันก็ขายดีแหน่ มีคนลงมาจากกรุงเทพมาอิหยังจั่งซั้นนะค่ะ เขาก็แวะซื้อ
อืมค่ะ
มีคนท่องเที่ยวนะค่ะ อันนี้คือเขาปิดแนวมันก็อยู่ตั้งแต่ตามบ้านเราเนาะ
อ๋อค่ะ
มีตั้งแต่ตามบ้านเรามาซื้อกันจั่งซี้นะ
อืม
คุเทื่อนี่จากบ้านอื่นเขาเจ้าก็มาจากเขมราฐเขาเจ้ามาซื้อเดะค่ะ
แม่นบ่คะ
แม่น
อืม
แลก มันแลกเปลี่ยนกัน จากเขมราฐบางเทื่อเพิ่นก็มาซื้ออยู่บ้านจั่งซี้
อืม
มาเอาบักยางบักแงวไปขายจั่งซั้นนะค่ะ ส่วนตั้งแต่เคยมีเนาะค่ะ มันสิสุกประมาณมีนา มีนาหาเมษา
ค่ะ
ช่วงเมษานี่จะเริ่มเบิดแล้ว แต่ปีนี้มันเป็นดกแหน่ มันก็นานสุกเรื่อยเรื่อยนั่นนะค่ะ เรื่อยเรื่อยอาจสิได้เก็บฮอดพฤษภาอยู่ได้ค่ะ คุปีมันออกคราวเดียวเบิดคราวเดียว
อืม
เพราะว่ามันหมากไม้มันบ่หลายนะค่ะ ปีนี้หมากยางเป็นหลาย
อืม